มาแล้วครับพี่น้องโหดโหด4 ประตู 2014นะแต่งซิ่งเบิ้ลตัดสับระเบิด ออกรถ0 บาท งวดผ่อนเริ่มต้น 5,900 ครับพี่น้อง ชม ฝาคาร์บอนกระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์กรอบป้ายไทเท สีเทานกปีลาบ ออกรถ0 บาทนะปีแรกพี่น้องวัยรุ่นสร้างโตผ่อน 5,900 พอ โอเคไหมโอเคไหมวัยรุ่นนะมาแนะนำตัวกัน สวัสดีครับพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งที มาได้ต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับ ชมวัยรุ่น ล้อแม็กที่37แม็กก้านสีบอลรถสีเทาเมทัลลิกเทาเม็กซิกันเทาบุรีเทาขี่ม้า โอ้ยเทาไปเอิ้นเทาขี่ม้าไปตามขายไม่ได้ที่สู <laughs> เทานี่แหละหมันเงินหมันทอง นะหมันเงินหมันทองนะมันแต่งขึ้นเด้ นะแต่งขึ้นแต่งขึ้น นะโอ้เหยียบไม่ได้ลั่นปัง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 เลยนะเมื่อกี้ได้ยายข้างบ้านหัวอยากจะวายเอานะต้องเรียกคนได้ถึงมารอนะ <laughs> แรงจัดแรงจัดอย่างนี้นะออกรถ0 บาทครับ จัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงรับเงินสดบ่ได้เดิน statement บ่มีสมุดบัญชีนะมีแค่ใบรับรองเงินเดือนนะมาหาอ้ายเสมผู้นี้ ช่วยดัน0 บาทได้ เครื่องพาดูยังเนาะ สเต็ปไล่ข้างเล็กน้อย รอ ใส่ในเดิมๆนะออกรถ0 บาท นะปีแรกงวดผ่อน 5,900 หลังจากนั้นงวดผ่อน 9,000 บาท ตลอดสัญญา แคปหน้าจอยเสียนมารอเอาส่วนลดไป 20,000 บาท พี่น้องสั่งจองผ่านออนไลน์ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นไม่ต้องเสียค่าจองจ้ะบัตรเบอร์โทรที่อยู่ส่งมาที่ไลน์แอดได้เลย แล้วเดี๋ยวไอ้เสมจัดสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีฮะฮอดหน้าบ้านให้ครับพี่น้อง นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมเรื่องซิ่งซีซื้อซีขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร ชื่อนี้จำไว้ครับ ไอ้เสมรถซิ่งจัดให้แชร์ไปครับพี่น้องวัยรุ่น เก้า